อันว่าให้โตทำอิฐน่ะเฮ็ดเหมือนขนาดบ่แม่นแดนเนาะ เออ คือบ่บอกคือบ่บอกให้เฮ็ดสุดแดนซะ
บ่แม่นบ่แม่นแดนตามกกใหญ่ไม้ใหญ่หันกับแม่นหมดดินแม่หมด
คือบ่คือบ่บอกแต่เมื่อวานนี่มื้อมื้อก่อน
บอกกะไม่ไม้ใหญ่นะเขาเช็ดลูกจ้ะ
โอ้ย
<laughs> ไม้ใหญ่หันเขาบ่
รุดหน้าเจ้าไปซี่บอกโดยที่ว่าอ่าคือลุงหนวดเราบ่เป็นเจ้าของนาเราบ่ฮู้ว่าแลนอยู่ไส
เราบ่ฮู้บ่ติลูก
โดย
ผัวละผัวบ่ฮู้คือกันว่า
ไปพี่น้องหลังจากที่กลับมาแต่ไร่แต่นา เนาะ จะมาถามทั้งแม่เพิ่นพี่น้องเลยตอนที่ ลุงหนวดไปให้ทั้งปรับใหม่ปรับหน้าน่ะต้อง
สวัสดีลุง
เอ่อโดยโดยสบายดี พอดีลุงหนวดก็บ่ฮู้ว่าแดนอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะเอ่อลุงหนวดก็ถามเพิ่นคักแน่
แดนอันนี้แดนอันนี้ก็แม่นเลยบอลลูกอันให้โทรให้ปรับมันก็แม่นหมด
เนาะ ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง จีเบิร์ดขู่สู่คนพี่น้องเว้ย ฮะก็พอดีเราถามว่า อันว่าให้โตทำอิฐน่ะเฮ็ดเหมือนขนาดบ่แม่นแดนเนาะ เออ คือบ่บอกคือบ่บอกให้เฮ็ดสุดแดนซะ
บ่แม่นบ่แม่นแดนตามกกใหญ่ไม้ใหญ่หันก็แม่นหมดดินแม่หมด
คือบ่คือบ่บอกแต่เมื่อวานนี่มื้อ มื้อก่อน
บอกกะไม่ไม้ใหญ่นะเขาเช็ดลูกจ้ะ
โอ้ย
<laughs> ไม้ใหญ่หันเขาบ่เห็น
เนาะ ข้อยน่ะก็บ่ได้เข้าใจข้อยคิดว่าหม่องที่เจ้าชี้บอกว่าเอาค่านี่ค่านี่น่ะคือข้อยเข้าใจว่าคือแดนได้น่ะ เออเขาเขาเขาคิดว่าเป็นแดนเลย
บ่แม่นตัวแดนนาฬิกา
อืม
บนเที่ยงเขาแล้วลูกตามหลังหัวหัน
เออเนาะ
<laughs>
ยังบ่บอกกันเนาะก็ไหวบ่
ยันเขาว่าไปอยากเฮ็ดเห็นไม้ใหญ่เลยยันเขาไปอยาก ทูหันลูกเอ้ย
แม่เนาะ
อื
อันนั้นเจอไม้ใหญ่แล้วแถวนั้นบนไม้ใหญ่เขาบ่ดระยะว่ะเอาตามมัน
ม อื
ไปยังคิวหัน
ม คือความคิดของเจ้านั่นญาติเพิ่นบ่รุดไม้ใหญ่
แม่นลูก
เจ้าก็เลย บอกแต่จุดที่ว่าคันนาตัวแรกนั้น โอ
แม่น้
เฮ้ยเนาะ
เด้อ
อันเขาว่าเจ้าบอกว่าเออแดนหน้านั่นสุดอยู่หันอยู่นี่นั่น ทั้งลูกเมื่อวานนี่น่ะสิให้ทั้งอันว่า เอ่อคนที่เพิ่นปรับหน้าน่ะ ลงไปเฮ็ดอยู่หม่องทุบพุ่นไล่ขึ้นมา
แม่น
อืม
แล้วให้กึอันไปหันว่าแม่บ่เป็นปากบ่เป็นว่าแล้วลูกเอ้ยต่อไปตามแดนหันเด้อชวนอันอายไปตามแดนหันเด้อว่าเห็นหลังหัวเขาบันเทียงเขาหันแม่นล่ะก็เรียกว่ากึหันไปบอกแล้ว
อืม อืม โอ้ยไผสิได้บอก
อะ
เออ บัด ตอนที่ว่ารถเพิ่นเปิดหน้าน่ะถามถ้าพ่อว่าแดนบ่นี่ เออเออว่า
<laughs> เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน
เออ
แต่แม่ละดินแม่
อืมเออ
พ่อยีรู้จักไอ้ช่าง
<laughs>
พ่อเราบ่จัก
เอ้ยเนาะ
มันหกเด้มันหกเลยคือชีคือหันก็บ่อยาก รึไปตามทางนั่นแหละ
เออ โอ้ยเนาะของแนว ถ้าบอกว่าเออชุดแดนแดนอยู่หันอยู่นี่ โอ้ข่อยลุงหนวดกระทังแต่ ให้เขาเฮ็ดแต่พูดแล้วขึ้นมา
แม่
อืม
แม่บอกว่าชุดแล้ว แม่ก็บอกลูกว่าชุด
เฮ้ยก็บ่เป็นหยังดอกเพียงแต่ว่าเฮา อยากเฮ็ดให้มันสุดแดนซื่อเนาะลุงเฮิมเนาะ
โดยโดยโดย
คือความหมายอยากเฮ็ดให้มันสุดแดนแบบว่า
ว่าง่ายว่า หน้าโดยสวัสดีเด้อเด้อ
โดยโดย
ว่าง่ายว่าหน้านั่น เจ้าเฮ็ดเครื่องแบบนั้นน่ะมันมันก็มันก็บ่สุดแม่นบ่
บ่ชุดลูก
นั่น
เออ
ยังบ่ชุด
บ่สุดแหละ สมมุติว่ามื้อหน้าหกประโดดเว้าเว้าขอโทษนะคนขี้โลภขี้โลเนาะ
แม่น
คือเจ้าเฮ็ดชุดแดนที่เจ้าเลย ง่ายลักไปก็คือจบแม่นบ่ล่ะ
เออ
แล้วมันตาดินก็บ่ได้มีแม่นบ่
อันนี้ก็ อันนี้ก็เพิ่นก็ว่าได้เขาเจ้าก็เจ้านาหั่นว่า อันแม่หันปักหลักเด้แม่อันปลูกหลัก
เออ
ปลูกหลักยานเขากวมมันเด้เขาทางทางทางเขาทางกวมเลยคันคูหั่น
โดยโดย
น้อย
แล้วแม่หัน ปักหลักมันนี่ ปลูกหลักหัวว่าเพิ่นหายมันนี่เขาเจ้านาหันหาย
น้อย
เออว่ะไปหาพ่อบ้านเด้อว่ะ อันนี้หัน ดินเฮาได้เขาขายเฮาแล้วแล้วไปสิไปขายว่าดินแม่นี่
อืม
แต่แม่บ่โลภดินไฟดอกอันนี้ดินแต่
ดิน ดินมูลดินมั่งว่าง่าย
แม่นดินแต่จองกับพัวว่ะ
น้อย
อืม
อันนี้เฮาเจอว่ะ
น้อย
เฮาก็เจอแหละเพิ่นดดชุนมันเด้แต่เบ็ดเด้เห็นละ
น้อย
อืม
คันคูนี่ก็ยังบ่ทันเปื่อยเฮาว่า
แม่นแม่น
น้อย
แล้วก็เพิ่นให้ไปหาพ่อบ้านมันนี่
เออ
ไปหา
ในบัดนี้เนี่ยเคลียร์กันลงเนี่ยลงโตแล้วบ่ อันมองที่ว่าลักหัวที่ว่านั่นน่ะแดนเลยเนาะ
แดนเลย
แลนเลยแล้วบัดนี้น่ะ
ผู้ละห้าสิบ อันปลูกหลักอันผู้ละห้าสิบพัน
อืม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 
อ่า
เป็นหลักแดนเลยนะ
โดยบัดนี้เนี่ยคันว่าแม่สิรุดน่ะเมื่อเพื่อบ่ให้มันเกิดปัญหา อ่ามีแต่ว่าเฮาน่ะสิ อ่าเว้ากับจะรุดรุดรุดมื้ออื่นคันว่าเพิ่นมาสมมุติว่าเพิ่นมาเนาะลุงหนวดเนาะ
โดย
โดยโดย
แล้วเฮาสิให้เพิ่นเบิกตั้งแต่แดนขึ้นมาเลย
โดยลูกเพิ่งลูกแล้วแม่บ่เป็นปาก
แม่เฮ็ดแบบนั้น
เออ
เป็นวาวกับเขา
แม่เฮ็ดแบบนั้นน่ะ อ่าเจ้ารุดหน้าเจ้าไปซี่บอกโดยที่ว่าอ่าคือลุงหนวดเราบ่แม่นเจ้าของนาเราบ่ฮู้ว่าแลนอยู่ไส
เราบ่ฮู้บ่ติลูก
โดย
ผัวละผัวบ่ฮู้คือกันว่าเออเออก็แม่นของเขา
แล้วบัดนี้น่ะ
<laughs> แม่เป็นปากนำเขา
อ่า มันเป็นต้นไม้ใหญ่ยังเขาบ่สนดอกว่าแต่ว่าง่ายว่าสมมุติว่ามันมันอยู่หั่นมันหกแล้วเพิ่นบอกว่าเออให้นี่นี่อาจสิเพิ่มราคาขึ้นเฮาก็ให้ตามตามเพิ่นเว้าแม่นบ่ลุงหนวดเนาะ
อืมแม่น
ตามยากตามง่าย คันให้หลายมันง่ายก็อ่าคือ ลุงหนวดเฮ็ดให้ได้สองล้านนั่นก็บ่เป็นหยังคันเพิ่นว่ามันกกไม้ใหญ่หลายลุงเอ้ยนู่นนี่นั่นน่ะเพิ่นขอเท่านี้นะเฮาจังว่ากันอีกว่ามาปรึกษากันว่าเออมันโอเคบ่พอเฮ็ดบ่เฮาก็จังเฮ็ด คือเจ้าเฮ็ดน่ะมันถามว่ามันถูกบ่
โดย
มันก็บ่ถูก
บ่เถิกลูกเอ้ย
บ่ถูกเพราะว่ามันบ่ได้สุดแดน
บ่ได้ชุดแดน
สมมุติว่ามื้อหน้าหกไปแล้วเว้าขอโทษน้ำนอนแมลงตายแล้ว
แม่
บ่มีคนฮู้หลักฐานหยังโน้นเอ้า
เขาเอาเลย
มีแต่ลูกแต่เต้าก็มีแต่เจ้าเอาพ่อแม่เจ้า
เออ แม่น
แม่นเลย
อ่าเฮ็ดตั้งแต่กี้พู้เพิ่นดุดชุดแลนน่ะ
แม่น
แม่นลูกเอ้ย
แม่นบ่ล่ะมันก็ได้เป็นยี่สิบ สามสิบเมตรแม่นบ่ล่ะหั่น
อืม
ว่าไงเฮาก็เสียถิ่มซื่อๆนะเฮ็ดหยังก็ตามแต่
สิเพิ่งลูกให้ลูกว่าเอาให้
มีแต่ว่าเจ้าไปบอกเพิ่นว่าเออข่อยสิไปรุดหน้ามื้ออื่นน่ะข่อยสิเอาคันหน้าน่ะจุดสุดแดนเด้อ
เฮ็ดบ่เพิ่นเด้อ
ไปบ่ไปเบิ่งนำกัน
ไปเบิ่งนำกัน
ให้ให้เพิ่นน่ะไปเบิ่งนำ
อย่าไปเบิ่งเบิ่งนำ
ให้เจ้าของนาไปนำกันเด้
อันเจ้าของนาหั่นบอกว่าเฮาบ่ได้เอาล่ำบ่ได้เอากายดอกบางเทื่อเนี่ย
เออ เออให้ไปเบิ่งนำกันนะ
เอาคันแท้นาเฮานี่ตีนมันให้มันตกสาแลนซะบ่เอาฮอดสุดแดนก็ได้
อืม
ตีนมันตกแดนซะ
โดยโดย มาเอิ้นหันบอกเขาเจ้าหน้าอีกเนาะลูกเนาะ
แม่นเจ้าให้เพิ่นไปนำกัน
โดยมิแต่ว่า ให้เพิ่นไปนำกันว่าข่อยสิรุดหน้าข่อยเด้อนี่ทางที่เข้านี่คือข่อยสิเฮ็ดเป็นไร่นาเจ้าก็เข้าหน้าเจ้าข่อยเข้าหน้าข่อยเนาะ
เออ
โดยโดย
ให้มันถือกันหั่นน่ะก็เพิ่นบอกว่าวันนี้นี่บ่ให้อันรุดแล้วข่อยสิเฮ็ดไว้ทางเข้าหน้าข่อยมันบ่แม่นคือเพิ่นเข้าทางดินแม่แม่นบ่ล่ะอันน่ะอันทางเข้าหน้าอันเถียงเพิ่นน่ะ
เขาผ่าเลยนะบัดนั้นเขาผ่าทางให้เลย
ดินเจ้าแล้วว่ะ โดยนั่นแหละจังว่าอันนั้นคือดินเจ้าแล้วว่ะ
แม่น
คันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดให้นาเฮ็ดได้แล้วว่ะ
เฮ็ดได้เป็นอีสัง
ฮะ
อืม
คันเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดนะบ่
อืม
ดินแม่หมดตามกกไม้ใหญ่หันแม่นหมด
ว่าหยัง โดย
อืม
ข้าวหัน
มีแต่
ข้าวลักหัวรถเอาลง ห้วยหัน
อื
โดย
ของเขา
มีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีแต่ว่าคันว่าอันนั่นน่ะ
ม
เฮาก็ให้เพิ่นเอา
เขาขอชื่อนำเลยเด้เขาเขาเชาะขอชื่อว่าเจ้าอยากได้ข้าวก็เอามาปั้นให้ค่อยคิดนี่บ่แม่ว่า
อืม
อืม
บ่ปั้นให้ตกกะยามัน
โดย
สิทางชวนเฮ็ดนี่นี่ สิเจ้าบ่ได้กินดอกว่ะ อยากได้เงินค่อยก็ให้ว่าอยากได้ข้าวค่อยก็ให้จะแลมให้ค่อยดินบ่แม่ว่า
อืม
อืม
โดย
ให้ลูกให้เต้าคือกัน แม่ก็บ่มี
อ่า บ่แม่นหยังดอกที่ว่าเขาถามความรู้สึกเจ้าเจ้าอยากได้
แล้ววันนี้หันคอคอแลแม่บ่ให้แม่บ่ให้แล้วมันนี่แม่ให้เห็นเขาทางกวมกวมเลยแม่ปลุกปลุกละหัวปลุกละหัวเพิ่นให้
โดย
มาเอาพระบาทเอาเฒ่าแก่ปักลัก
อืม
ปัดเฒ่าแก่พระบาทมาหันก็ดินมันพระบาทว่าพระบาทว่า
อืม
คอยก็ยังขายดินเราอีกว่า
อืม
อ่า
อืม
คอยบ่ฮู้ว่าคอยก็บ่ฮู้บันแดนคอยก็ขายดินเราคือกันว่านี่ดินถึกดินเราแล้วบ่เป็นเที่ยงพระบาทบ่เที่ยงเลย
มี อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วทีนี้หนวดจะถามว่า คือทั้งจุดประสงค์ของทั้งเฮิมตอนนี้แหละ เราเราจะเฮ็ดเรียบแดนทั้งพังพังพังเทือนยังเหลือนั้น
โดย
อ้อมไปเลยว่ามันสิได้จักให้จักให้แล้วก็คอยว่ากันอีกทีเฮ็ดให้มันสุดแดนเลย
โดยโดย
เจ้าในใจเจ้าน่ะเจ้าอยากให้ชุดแดงลงไปทั้งไม้บิ๊กพุ่นบ่
เออ
โดยลูก
ฮะ
อืม เออ
<laughs> แต่มื้อไปบอกเพิ่นเจ้าแม่คือบ่ให้เพิ่นบุกเบิกทางนั้นขึ้นมา
เนาะ
กะเพิ่งลูกนั่นแหละแม่บ่เป็นปากเป็นว่าน้ำเขา
เพิ่งนะเฮาบ่จักแดนเนาะ
ว่าฮอดฮอดแดนลูกเอ้ย
คือคือคือเจ้าย่านย่านมันอันมาไม่ใหญ่ย่านเขาเจ้าเวทให้ใช่ป่ะ
แม่น
อืม
แล้วเขตไม่ใหญ่แล้วว่าอัน แท้ใจให้ได้อันฮอดแดนเขาอันว่าปากกาว่าวเด้
อื ม
ปากกาบอก
ก็สิยกตัวอย่างแบบไปนั่งเบิ่งเขาเจ้ารุดนั่นแหละ
แม่น
ลุงหนวดบอกว่า
คือเงินในกระเป๋าเฮานี่เนาะเงินในกระเป๋าเฮานี่เฮาสามารถบอกเพิ่นได้ทุกอย่าง
<coughs>
ถึงสิหกเป็นกอไม้ไผบ้านไม้หยังหยังตามแต่เพิ่นมีความสามารถเฮ็ดได้แต่เฮาตกราคากันได้แต่คือเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเบิด
โดย โดย
เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าโอ๊ยข่อยบ่เฮ็ดแล้วมึงนั่นมึงนี่
เออ
เบิดเฮาก็จ้างคันใหม่สิไปยากหยัง
หากอ้ายนี่เราคุยง่าย
อ่าคันเพิ่นคุยง่ายก็โอเค
เออคุยง่ายอ้ายแล้วเรา
มีแต่ว่าคันว่าเอ้ยอ้ายให้ซอยกันแน่คือแบบว่าเฮาน่ะบ่อยากให้อ่าภายภาคหน้าไปบ่ให้มีปัญหานำลูกนำเต้า
อืม
โดย
เฮาอยากให้มันเฮ็ดสุดแดนเลยแล้วก็ อ่าเฮ็ดบุกให้เฮาตัวนี้มาตัวนี้นะเฮาสิ
เออ
เพิ่งเพิ่งให้ลูกหั้นแหล้วว่าวให้แม่บ่เป็นปากเป็นว่าวกับเขาแล้วให้ลูกว่าวแล้วแม่ไปบอกบนแดนให้
บอกเพิ่นไป
เออมันจะไปบอกกับเจ้าต้องเอาเจ้าของหน้าตัวนั้นไปนำกันไปนำกันเบิ่งนำกันเด้
โดยแม่บอก
อ่าบอกว่าอ่าข่อยสิรุดหน้า
เออเพื่อว่า
เจ้าของน่ะ
เด้ออ่าข่อยสิรุดหน้าข่อยสิแปลงเป็นให้หน้าแล้วข่อยสิเอากันแท้หน้านี่สุดแดนเลยแลนมันตกหม่องนี้หม่องนี้หม่องนี้เอา
อืม
โดย
ตามแดนที่ทักหัวฟังหัน
โดยคันเขาออกมาเอิ้นก็แม่บอกเขาเจ้าหน้าเขา
อืมไปเบิ่งนำกันเป็นหูเป็นตา
ไปเบิ่งนำกันอย่าว่าเฮ็ดได้แล้วอย่ามันผิดมันให้กัน
แม่นให้
อ่ามีแต่ว่าอันปลาเล่านั่นก็จะให้เขาเจ้าตำออกหมดเลย
ให้
ไม่นะก็เอา อันว่าจักไปตัดมาเฮ็ดพื้นเฮ็ดรั้วไม่ อันนั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะ
แม่ล่างแม่ล่างแม่นมีแต่
ไม่อลางหั่นแหละ
ฮะ
อ่ามีไม่อลางบ่ยากดอกอันนั้นน่ะติแต่บ่บอกคันเขาเจ้าเฮ็ดทานน่ะ
กกแม่ล่าง
แม่น
เขาเจ้าไปเอามาโลด
แม่เห็นไว้ไม้ใหญ่แฮงบ่กล้าบอกเลยยันเขาเฮ็ดได้ว่าไว้ทางจ้ะ
อืม
รถรถเขาเจ้าตำบาทเดียวบาทเดียวได้ไหมน่ะบ่ได้ย่านน่ะไม่ซำนั้นเขาแฮงมากไม่ซำนั้นเนาะลุงหนวดเนาะ
แล้ว แม่นมาจับกล้องเขาจักบาทเนี่ย อืม
มีแต่ว่าตามนั่นแหละ
มือกล้อง
ใจน่ะอยากให้เขาเฮ็ดทั้งลุ่มแม่นบ่ใจน่ะ
โดย มันเป็นผักมันเป็นว่าวแล้วก็เบิ่ง
ย่านเขาเฉพาะดูว่านี่ไหนเจ้าย่านเขาเฉพาะ
อืม
บ่เป็นปากแล้วลูกเอ้ยเนาะ
ผมจอบเด้อพี่น้องนะ ผม อืม
เฮาเฮาเฮาฟังเจ้าเว้าเนี่ยเฮาฮู้เลยเฮาเบิ่งเฮาเฮาฮู้แล้วเฮาเจ้าในใจจริงเจ้าน่ะทั้งเถียงเจ้าเจ้าให้รุดเป็นให้หน้าเบิ่เลยแม่นบ่
โดย
ฮะ ข่อยเบิ่งมาเดียวข่อยยังฮู้ว่าหม่องไหนมันสิเป็นได้ข้าวหม่องไหนมันสิอ่าข้าวสิงามน้ำสิผ่านสุดว่าเฮาเฮ็ดทั้งลุ่มพุ่นน่ะเวลาฝนตกมาน้ำไหลมาน่ะเขาเจาะกระแทหน้าเอาท่อใส่แล้วเขาสามารถเอาน้ำเข้าได้แม่นบ่แม่
โดย
คันอยู่น่ะเฮ็ดแต่ทั้งเทิงพุ่นน่ะมีแต่รอแต่น้ำแต่ฟ้าอย่างเดียวนั่นน่ะมันมันน้ำมันมันมันเป็นเลินเด้ แม่นบ่ลุงว่าบอกง่ายว่าให้น้ำมันก็ มันก็เป่งหากันบ่ได้ตอนนั้นน่ะน้ำก็ไหลเข้าบ่เป็นคันเจ้าเฮ็ดทั้งลุ่มพุ่นน่ะเจ้าสามารถ เอาน้ำทั้งเทิงพี่ลงไปลุ่มพุ่นน่ะแล้วเขาก็เจาะเอาท่อใส่อ่าเอาเข้าให้หน้าแต่ละให้แต่ละให้ลงไปเต็มให้ลุ่มแล้วก็อัดไว้ให้เทิงไหลขึ้นมาจังซี่นะ
โดย
เขาก็บ่แปลกว่าชุดเจ้าน่ะ บ่เคยมีนาก็บ่ว่าตัวนี้นะแต่ว่า
บ่เคยมีนะแล้วบ่จัก
เอาไว้ เพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดตามหน้าดินนั่นแหละ
เขาเฮ็ดให้บ่ได้ก็เอ้า
แม่ เอาคิดเบิ่งว่าเมื่อวานนี่ลุงหนวดบอกว่า พอเจ้าเบิ่งไหนเวลา เจ้ารุดน่ะมันมันสูงมันเนินหม้องใดเจ้าบอกเพิ่นเด้อ
โดย
พอให้ไปนอนไปนอนคุกอีกนอน
เออเพราะว่า เพราะว่าเจ้าน่ะเป็นคนเฮ็ด
นอนเหงาอีกเอ้า
นาเจ้าเป็นคนเฮ็ดคนคนดำเด้อว่าเจ้ามักแบบใดเจ้าก็บอกเพิ่นว่า
โดย โดย แต่เขาเจ้าปั๊บนะก็ยอมรับว่ามันงามงามมีดีเพียงพร้อมกับเจ้ากระถายให้กับเจือ
ว่าเฮาน่ะ แม่ อืม และ และทีนี้พอลุงหนวดออกไปแล้วเอ้า คือแบบชี้ว่า มันลุงหนวดถามว่า
มันมันเบี้ยวมันเซบ่
เอามันเนินเด้เนิน
เราก็อยากได้
เออ
น้ำมันลงทางเดียว
เราว่างามเลยงามเหรอ
โดย
ทีนี้หนวดจะถามว่าเอ้าพ่อเจ้าก็บ่บอกเขา พ่อว่ามันงามเลยนะ
เราบ่เคยได้นาคือกัน
เราว่ามันงามแล้วคือบ่มีหญ้าน่ะงามแล้วแต่ละเราบอกว่าเราบ่คิดว่าน้ำมันมันเอียงมันค่อยมันโน้นน่ะนะเราบ่เข้าใจ
โดย โดยโดยมีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อ่าคันเพิ่นมามื้ออื่นน่ะมีแต่เฮาสิไปคุยกับเพิ่นแต่ว่า อ่ามันอาจสิบ่ได้ดอกให้ละสองล้านน่ะเพราะว่าต้นไม้ใหม่ใหญ่มันหลายเนาะลุงเจ้าว่าบ่คันสมมุติว่ามันแพงกว่าหั้นเฮาก็เฮาก็เอาตามมันแพงหั้นแหละเพราะมันยากก็คือยากก็เฮาเข้าใจทั้งเพิ่นทั้งโตคันเพิ่นมา
แม่นครับ
โดย
เพิ่น อ่าเฮ็ดให้ได้ให้สาธุคันเพิ่นอยากซอยคือกันหั้นนะคันเพิ่นว่าเออให้ได้สองล้านคือเก่าคันเขาเฮ็ดสุดแดนเลยก็
โดย
อ่าหรือว่าได้ใดก็ตามแต่คันมันยาวกว่าหั้นถือว่ามันอาจสิสามสิบคูณสี่ สามสิบแต่ให้นั่นน่ะมันน่าจะฮอดกว่าอยู่ตรงหนวดยี่สิบคูณสามสิบนะ
อืม
เพราะมันมันน่าจะพุ่นแหละครับว่าประมาณสามสิบปลายเกือบสี่สิบพุ่นแหละแต่จนสุดแดนนะ
แต่ว่าตัวนี้เพราะว่าลุงหนวดบ่เห็นเด้ว่ามันแดดมันสุดใจเพราะว่าลุงหนวดคิดแต่ว่าแดดนั้น
ฮอดเทียงนะเจ้าเห็นบ่เทียงเพิ่น
เฮ้ยน่ะเทียงหางฮะ
ไม่สังเกต คอยไปเห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่า
โดย
เออเทียงขาวหัน
โดยฮอดเทียงเขาพุ่น
อืมเพราะว่าลุงหนวดเข้าใจแต่ว่าแดดนั่นคือหม่องคันที่ว่าลุงหนวดเฮ็ดอันใด
เอ่ออันกกไม้ล่างหั่น
แม่น
เจ้ายังคิดอยู่ว่าดินเฮาสิบ่ตกแดนเขาบ่ติ
แม่น ลุงหนวดก็ยังถามถามแต่พ่อว่าเอ้า อันว่าเฮาแท้ซี่เนี่ยคะน้านี่ดินมันมันสิบ่ขอบหน้าเพิ่นบ่โอ้บ่เป็นหยังแล้วว่ะ
บ่เป็น
เออ
เฮาก็
ยังบ่คงอยู่
เฮาก็เฮาก็บ่เข้าใจเนาะเออเฮาคิดว่าเออเพิ่นอาจสิรู้จักกันเว้ากันง่ายเฮาก็คิดประมาณนั้น
โดยมันบ่แม่นเพราะว่าลุงน่ะเคยไปกับไอ้กึแล้วเทื่อนึงไอ้กึว่าดินแดนเฮาน่ะอยู่พี่
อืม อืม
ค่อยไปเว้นค่อยก็ เอ้าเป็นหยังถิ่มไว้เฮ็ดหยังป่าเรานี่ค่อยคิดว่าตอนแรกน่ะ นึกว่าผีตาแหกอยู่หั่น
<laughs> ค่อยถามทั้งถามแม่ว่า ถามถามแม่ว่าเจ้ามักหม่องใด เราก็ชี้ไปว่าแถวนี้แถวนี้แถวนี้ค่อยรุดนี่แหละ เราว่ามักแถวนี้ข้อยก็เลยว่าอ้าวเขาจะมักหม่องใด เจ้าก็บอกเขาเลย
โดย
เพิ่นจัดการให้นะว่าเออ
แต่ว่ามองมองที่เจ้าเฮ็ดนั่นข้อยยอมรับอยู่คันฝนตกมาคันน้ำอันมากะ มันก็สิไหลลงมาแล้วเฮาก็
แม้มันสิหวดหวดลงไปเลยหวดจากเทิงลงไป
แม่นไหลลงมาแล้วเฮาก็ใส่ท่อแต่ละให้แต่ละให้ลงไป เอาว่าไงเฮาฝังท่อใส่แล้วก็เฮาปล่อยน้ำเขาอันนั้นน่ะ
แม่นเฮาเอาใส่น้ำจากเดินลงไปเด้
แม่นเอาน้ำจะเดินลงไปคันเฮาเฮ็ดทั้งลุ่มพุ่นเลยทั้งก่อจังไผพุ่นแฮงงามนาน่ะมันแฮงบ่เว้า เพราะอีกอย่างก็นึงมา
เบื้องเบื้องก่อนชมไพ่และแม่ว่าหั่นแม่
เจ้าอยากให้เขาเฮ็ดอยู่พุ่นบ่
แม่
เจ้าบอกเขาอยู่บ่
บ่ได้บอกบ่หันบอก
น่ะ เห็นบ่ <laughs> สิแหละ
มีแต่ว่าคือเฮาเว้าหั่นแหละมื้ออื่นน่ะเฮาสิคุยกับเขาเจ้าไหมว่าจังใดก็เอ่อ
พอเพิ่งลูกนี่แหละลูกเอ้ยแม่มันเป็นปากว่าบ่ฟัง
อ่าเราบ่เคยปรับให้ปรับหน้าก็มีแต่เว้าซำนั้นแหละพี่น้องก็บ่ติแม่แล้วดอกแต่ว่าง่ายก็เขาบ่อยากให้เราเฮ็ดแบบนั้นคือเฮ็ดแบบนั้นน่ะคือ
แม่บ่ติเพิ่นดอกพี่น้องนะบ่
อ่ามันเปิดโอกาสหรือเปิดช่องว่างให้คนอื่นที่แบบว่า
แม่
อ่าบ่ขอโทษนำแบบสมมุติว่าบ่มีเฮาไปแล้ว
บ่มีผู้ใหญ่
บ่มีผู้ใหญ่ไปแล้วบัดบัด พ่อแม่สู่เฮ็ดตะกี้ตั้งแต่จ้างอนุตะกี้เพิ่นเฮ็ดสุดแลนแหละ
อืม
เฮาสิเถียงเพิ่นได้ว่าหยัง
แม่นอะไรแม่นคำลูกว่าอะไรลูกเออบ่เที่ยงตัวนี้แม่นอะไรล้อ
แม่นบ่ล่ะ อ่า อันนี้ยังคล้ายแบบว่าเฮาเฮ็ดชุดแดนแหละแบบว่าเพิ่นสามารถ
มื้อหน้ามันมามันยาก
อ่าขยับเอาบ่ได้เลยแล้วพี่น้องแบบเพิ่นบ่มีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะมันสุดแดนมันเป็นไร่นาเบิดแหละ
แม่นมันเป็นไหนาแหละเขาขยับบ่ได้นึง
อ่าแต่ดึงมากะเวลาอันนี้นะมันเป็นไร่นาน่ะนึงมานั่นเฮาเบิ่งแล้วว่านาน่ะมันเป็น อ่านาดงแล้วก็มันหญ้าหลายมีแต่ว่าเวลาฝนตกมาเนาะหญ้าเริ่มเกิดปุ๊บแล้ว คันว่าเป็นไปได้น่ะ อ่าน้ำคันแท่นาน่ะซื้อยามาฉีดเลย
แม่
ฉีดแต่เฉพาะคันแท่นาอย่างเดียว ถ้าคันแท่นามันเป็นน่ะที่อื่นมันก็สบายแล้วนะ
โน
อ่าเพราะว่าเฮาไปลกก็คือสิบ่ไหวดอกพี่น้องหญ้ามันหลายมันรก
หาก
อ่า
มีแต่ยานาง
หากแต่ว่าคันเป็นไปได้คือช่วงนี้นั่นลุงหนวดอยากแนะนำจังซี่อ่าถ้ามีสวนมีจกน่ะไปสะแปลงกันเทนาไว้ก่อนมันสิแน่นเนาะ
แม่น
แปลงแล้วต้องแปลงได้แม่เอ้ยเพราะว่า
อ่า แม่น
คือรถเพิ่นปรับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สามารถที่ว่าสิเฮ็ดแปลงงามไปเลยดอกเพิ่นมีแต่ว่า
เฮาเฮ็ดเป็นไร่ได้เฮ็ดเป็นไร่เอาว่าไงแม่น่ะไปแปลงให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นทรงมันไว้
เออ แม่น
โดยโดย
เฮ็ดไปตบไปตีให้มันแน่น
อ่า
แม่ไปคู่มือคันว่าเฮ็ดอันนั้นแล้วก็แม่ออก
เออ แม่นบ่
แม่ออกแป้ง
ออกก็ต้องเอาจกเอาส่วนไปเฮ็ดค่อยเฮ็ดไป
เอาพวกไม้พวกตอกที่ว่ามันอยู่ในไร่นาให้หยังน่ะเฮาก็เก็บออกเวลา
อืม
โดยโดย
ฝนตกมาฝนนี่มาแล้วมัน มันสิเจ็บแล้วมันสิดึงยากตอนนี้มันดินมันยังผุอยู่แหละ
แม่น
เฮาไปเก็บไม้ออกเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาแล้วมันจังบ่ยาก อ่ามันบ่ยามปักตีนปักมือเฮา
เพราะว่าอ้ายนี่นั่น ตอนที่ว่าทั้งแม่เฒ่าแม่เพิ่นเปิดสวนมันใหม่ๆก็อ้ายเพิ่นเป็นคนไทยนะ
เออ
ช่วงประมาณสิบปีสิบสามปีที่ที่แล้วเราบอกเราเป็นคนมาปรับ
อ่าอันนี้เนี่ยดินนี่อันว่านี่นี่แม่นแม่นแม่นอันรถในท้ายบ้านพี่น้องเจ้าบ่
เจ้าจื้อได้บ่ รุ่นไหน
บ่
บ่แม่นอ่ารถรถนะ
ใช่ใช่ยะ
เอาคนชัยยะเออ
แม่ เพราะว่าตอนที่ว่าเจ้าเปิดเฮ็ดสวนมันใหม่ๆเจ้าจำได้บ่
บ่เจอลูก
เอาเจ้าเจ้าจ้างเขามาทุบรถบ่ตะกี้น่ะ
เขาโดดเขาบ่แม่นจ้างบ่แม่นแม่จ้าง
อืม
ใครจ้าง
เพิ่นเพิ่นให้ เฮ็ดชวนมัน
อืม
เอาเพิ่นซอย
โดย
รัฐบาลซอยสิบ่
แบบลัดลวงหั้นน่ะ
แบบว่าลัดลวง
รัฐหลวงเพิ่นมาซอย
อืมอ้ายแล้วอ้ายแล้ว
บ่แม่นซอยลูก เพิ่นว่าให้ให้เงินนั้นสิบสองล้านดดชวนมันนี่เลยส่งคืนเข้าคือเก่า
อ๋อ
ถ้าว่าเราเฮ็ดมันได้แล้วก็
ไปขายมัน
ขายมันแล้วก็ให้
แล้วก็ไปคืนรัฐเพิ่นอ๋
เลย
แบบนั้นเพิ่
เฮ็ดเท
อ
นให้ส่งคืน
นาเองก็ได้เอง
เออสมมุติว่ามันได้ยี่สิบล้านสามสิบล้านนี่คือที่เหลือน่ะเป็นของเฮา
โดย
อ่าสิบสองล้านต้องไปคืนเพิ่นค่ารุดหน้า
อืม อืมอืม
โดย
อ๋อเข้าใจเข้าใจคือรัฐเพิ่นซอย
เพราะ แม่นแม่นเพราะว่าลุงหนวดอะถามอ้ายเพิ่นมื้อเช้านี่แหละนะว่า ช่วงประมาณสิบกว่าปีขึ้นหลังกันหน้านี่ข่อยเป็นคนรุดแล้วว่ะ
แม่นแหละค่ะ
คนบุกเบิกแล้วว่ะบุกเบิกสวนปลูกสวนมันแล้วว่ะ
อืม
แม่นแหละคือ
แต่ว่ามันก็โดน
เออๆๆ
ถือทะคือถือเท้าเข้าหั่นแหละแม่นละ
แน่แล้วว่ะ ประมาณสิบสามปีแล้วว่ะ ปีสองพันสิบสอง สิบสามแล้วว่ะข่อยเนี่ยคนมาบุกเบิกสวนมันเลยแล้วว่ะ
อื
แต่ว่าที่
มโดยโดย
บัดนี้กลับมาแล้วมันปั๊บหน้าอีกอ้ายแล้วก็ใจดีได้เว้าง่ายอ้ายข่อยก็คุยกับเราแล้วก็
โดยโดย มีมีแต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็คันเราสิมาอยู่มื้ออื่นนี่ยังบ่ได้โทรถามเราอยู่เด้อนี่
เบอร์ก็เอออยู่เครื่องพุทธเดี๋ยวข่อยเอาให้เจ้าโทรคุยกันเรา
เออ โดยโดย
เพราะว่า มื้อนี้นั่น คำว่าเจ้าโทรมาแต่เช้าข่อยอาจสิอาจให้เราอยู่ท้าเนาะแต่เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เจ้าบ่บ่ได้บอกข่อยเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย โดย
ข่อยก็เลยมื้อเช้านี้ข่อยก็เลยบอกว่าให้โจะไปก่อนได้เด้อว่าเพราะว่าอีกส่วนที่เหลือเดี๋ยวทางลุงเฮิมเพิ่นสิมาดำเนินการต่อข่อยว่าสิ
โดย
เราก็ถามว่ามื้อหึงบ่ข่อยว่า ตามที่ทางลุงเฮิมบอกว่าวันที่หนึ่งว่าบ่ซั่นแหละข่อยสิไป เฮ็ดมื้องานใหม่ก่อนเด้อซั่นล่ะว่า อ่าเราลงมาบ่ได้ก็ว่ากันว่าสิอ้ายว่าน่ะ
โดยโดย อืม
ก็คุยง่ายดอกแล้วที่ว่าให้หนึ่งสองล้านกีบนี่แต่ว่าคำหม้องอื่นนั่น ข่อยก็บ่ได้ข่อยบ่ได้เฮ็ดแล้วว่ะ
โดย
เออ
ในต่างซอยติ
แม่นเฮ็ดตามซอยก็คือรู้คือเห็นนะข่อยก็บ่ได้ว่า
โดย โดย
เพราะว่าครอบครัวทั้งแม่เพิ่นนี่ก็ เพราะว่ามันมีแต่ เป็นงานช่วยเหลือทั้งนั้นว่ะบ่ได้เกิดจากว่าเงินส่วนตัวนะก็เลยขออ้ายเพิ่นได้เพิ่นก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังล่ะว่ะคุยง่ายอยู่ลุงเฮิมเลย
โดย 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 มีแต่ว่ามื้ออื่นมาคันสมมุติว่านี่เดี๋ยวมีแต่ว่าเราสิไปคุยกันใหม่อีกเทื่อนึงนะแม่เด้อคันว่า
นะ
เนาะ
สมมุติว่าเราตกลงว่าเออมื้ออื่นเนี่ยมาเฮ็ดแหละเฮาสิเข้ามาแหละ อ่าให้แม่ไปบอกกันเจ้าของนาที่นั่นน่ะบอกว่ามีแต่ว่าข้อยสิไป
เธอ
เนาะ
ปรับนาแหละสุดแดนเลย
กูระลด
เนาะ
ไปเบิ่งนำกันมันจังบ่บ่ผิดบ่ร้ายกันมันจังถูกกัน
ตะกูลดตะกูลด
แม่บอกแม่บอก
ตะกูชอตะกูละ
เรามาแล้วแม่บอก
ต้องต้องบอกทั้งสองข้ามสองฝ่าย
โดยเวลาเฮ็ดไปแล้วก็ว่าโอ้เจ้ามา
อืม
อ่ามันตกแลนให้แดนนาข้อยมันมันสิยากหั้นนะ
มันเพราะว่าสมมุติว่าถึงว่านี่คือแดนเนาะอันนี้คือเปรียบเปรยสมมุติ
อืม อ่าเราก็เอาตีนมันซะ
เขาเขาเอา อันนี้คือตีนดินดินอยู่แถวนี้เลย
โดยเอ่อบ่ให้มันสุดแดนคักหั้นนะง่ายๆก็ให้มัน
เออ เหมือนเตือน อ๋อ
อันนี้แหละ
เวลาเขาเปิดมามันก็จะต่ำกันเลยเขาของเขาเนาะ
โดยโดย
อืม
เอาว่าง่ายก็คือหันว่าเอาคันเทนาที่เราตักไปแหละเป็นแลนไปเลย
อืม
อ่าให้มันนี่ไปเลยหั้นนะ
อืม
มีแต่ตามนั้นแหละ
กูลอย
เจ้าก็บ่กล้าเว้าเนาะเจ้าก็เนาะ
บ้านแม่บ้านเนาะ
คิดเนาะคิดอยากได้เนาะคิดอยากคิดอยากบอกลุงเฮิมเลย
คุณจะได้อยู่ แม่บ่กล้าบอก
คิดว่าได้ถาม คือว่านะ แนวลุงหนวดแบบคนมาจากแดนเนาะ
โดย
ว่าไงอิงตามที่เราบอกนะ คือเราบอกนะเพราะว่ามักมองใดกะ เอามองนั่นวะ
โดย
เราก็ซี่บอกตามนี่นะวะ
ที่มองที่ว่าเจ้าซี่ก็งามอยู่นั่นก็งามอยู่เพราะว่ามันยังค่อยอยู่นะ
แม่ แต่ว่ามันมันมันผิดหมองที่ว่ามันเป็นช่องโหว่
โดย
ช่องโหว่ข้างแดน
มันมันมันบ่สุดแดน
อืมมันก็เลย
มันยังเหลืออยู่ประมาณสามสิบเมตรพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ทำเดือนลายดีเพราะ
ซ้ำพุ่นซ้ำกุกกำไยพุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่
ซ้ำกุกกำไยพุ่น
ให้หนึ่งเนาะ
โดยประมาณให้หนึ่งซะเอาให้ชุดให้นั่นก็เพิ่นสิว่าว่าให้เท่าใดคันสมมุติสองให้ให้ละอ่าสามล้านสี่ล้านเฮาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเพราะมันกว้างในลุงหนวดมันบ่แม่นอ่ายี่สิบคูณสามสิบนะ
เบิ่งครับถ้าเบิ่งตัวจริงเหมือนกัน
ถ้าเบิ่งตัวจริงนำกันว่าอ้ายเพิ่นสิคิดให้หนึ่งเท่าใด
สมมุติว่ามันแพงเกินไปเราก็จัง
ละแกง
จังว่ากันเนาะ
จังว่ากันอีกเทื่อนึง
กอง
อืม
จังขอลดขอต่อนำเราลงมาเนาะ เอาตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่ะเนาะก็ถือว่ามีอย่างไรพี่น้องนะกาในสำหรับคลิปนี้ก็
โดยโดย
ถามความในใจทั้งแม่เพิ่นพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า อยากได้ทั้ง ทั้งลุ่มพี่น้องแต่ว่าบ่กล้าบอก
ตามแดน
เออ บอกแต่ว่าจุดหมองมันแปลนเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเห็นกกไม้ใหญ่ยันเขาบ่กล้าเฮ็ดเพิ่นว่าเพราะว่าตำรวจก็บ่ฮู้นำคือกันเนาะว่าแดดเพิ่นอยู่ไสจุดจุดใดจุดหม่องใดพี่น้อง
บอกบ่กล้าบอก
ฮู้แต่ข้างทางพี่น้องคือสิแม่นแดนตำรวจฮู้ซ้ำนี่แหละ <laughs> ส่วนที่เหลือตำรวจบ่ฮู้เพราะว่าถามว่าฮอดไสมีแต่ว่าพุ่นๆๆเนาะ พุ่นๆนี่บ่ฮู้แล้วว่าหม่องใดเนาะ
มันมีหลังงัวเรียนเดียน
เออเนาะอ่ะ
กุกไม้ใหญ่น่ะมันบ่มันบ่ใหญ่ปานใดซำนั้นน่ะบ่ธรรมดาสับเสาไฟนี่ก็เจ้าตำบาทเดียวบาทเดียวเท่านั้นบ่ได้ยาก
โอ้ย เอากกอาล่างตัวผึ่งอยู่นี่ยังกองยออยู่ทาง
โดย โดย
นี่นี่
อันนั้นตัวนั้นเพิ่งบ่อยู่ตอนนั้นน่ะ
แม่
แม่
เออ
เนาะ
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อเพิ่นเด
อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวใจ้
อโดยโดย
เมียวัตถุคนเนาะ
เจ็บเอวเด้